สวัสดีเพื่อนๆชาว Hot Wave Comment ทุกๆท่านนะฮะ แล้วก็กราบสวัสดีพี่ป้าน้าอาปู่ย่าตายายอีกเช่นเคยนะฮะ วันนี้กลับมาพบกับผมแอดมินแพนด้าเหมือนเดิมนะฮะเป็นยังไงกันบ้างฮะเซอร์ไพรส์ใหญ่เมื่อคืนนะฮะสำหรับหลายท่านนะที่รอคอยการกลับมาของสาวจีกามินนะจากเกาหลีนะฮะบางท่านอาจจะตกใจนิดนึงนะฮะไม่ใช่นิดนึงละฮะอาจจะตกใจมากนะตื่นเช้ามาอ้าวกามินมาโผล่อยู่ที่ไทยแล้วนะฮะ นี่เป็นเหตุผลนะว่าทำไมหนุ่มแน็กชาลีไม่ได้ไปที่เกาหลีนะฮะเพราะว่า นี่ไงฮะที่แอดบอกว่าไม่ได้ไปเร็วๆนี้ฮะเพราะว่าสาวกามินมาแล้วฮะแต่บอกไม่ได้แค่นั้นเองนะฮะเพราะว่าเดี๋ยวจะมีคนไปรอรับเยอะนะครับแล้วก็อาจจะเกิดความวุ่นวายเนาะแล้วก็น้องมาดึกนะน้องเกรงใจนะไม่อยากให้ไปรับเนาะต้องการความเป็นส่วนตัวส่วนหนึ่งนะฮะ จริงๆถ้าจริงๆเขาก็อยากจะเจอกับทุกๆคนแหละฮะแต่ด้วยความที่ว่ามันค่อนข้างดึกเนาะแล้วก็มันจะวุ่นวายนะฮะ ก็ที่หนุ่มแน็กชาลีไม่ไปนะหลายๆท่านเนาะที่เคยว่าหรือว่าเคย ต่อว่าแล้วกันนะเคยต่อว่านู่นนี่นั่นนะเอาเป็นว่าแอดจะไม่ว่าอะไรนะเพราะว่าพวกท่านไม่รู้นะถือว่าไม่ว่ากันนะมันเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมหนุ่มแน็กชาลีไม่ไปเกาหลีนะฮะทั้งที่สาวกามินให้ไปแล้วนะฮะ เนื่องจากตารางงานของหนุ่มแน็กชาลีเนี่ยค่อนข้างเยอะมากๆซึ่งสาวกามินรู้นะฮะสาวกามินรู้อยู่แล้วว่าตารางงานของหนุ่มแน็กชาลีเยอะแค่ไหนแล้วก็หนุ่มแน็กชาลีเขาก็รู้อยู่แล้วนะฮะรู้อยู่แล้วนะว่าไปได้วันไหนหรือไปไม่ได้วันไหนแล้วสาวกามินจะมาวันไหนจริงๆแล้วแอดจะ ใบ้นิดนึงฮะคือจริงๆหนุ่มแน็กชาลีรู้อยู่แล้วนะว่าสาวกามินจะมาวันไหนนะฮะ เอาเป็นว่าอย่างนี้แล้วกันนะเพื่อนๆจะได้ไม่ต้องไปตามสืบอะไรเยอะไม่ต้องมาสืบนะว่าแอดเป็นใครนะฮะ ทำไมให้หวยแม่นจังเลยไม่ใช่นะฮะคนละเรื่องกันนะฮะเอาเป็นว่าตารางงานก็ยังคงเหมือนเดิมนะฮะ วันนี้มี PK ใหญ่นะประมาณ สองทุ่มครึ่ง เนาะแล้วก็เหล่าทวยเทพก็คงจะ หลายล้อมนะอยู่รอบตัวหนุ่มแน็กชาลีแล้วก็สาวจีกามินเหมือนเดิมนะฮะรอดูนะรอให้กำลังใจกันได้เลยนะรอดูนะ Universe รัวๆนะฮะ มาแน่นอนฮะวันนี้ฮะอย่าลืมไปเคาะจอเคาะใจกันด้วยนะฮะ สำหรับเพื่อนๆท่านใดเนาะเมื่อก่อนคือถ้าพวกท่านเนี่ยก็คืออาจจะไม่รู้เรื่องราวหรือว่าไม่ได้มีข้อมูลมากพอเนาะการใช้คำพูดหรือว่าการคอมเมนต์ต่างๆเนี่ยอยากให้เคารพแล้วก็ให้เกียรติทั้งคู่นะไม่ว่าจะเป็นหนุ่มแน็กชาลีหรือว่าสาวกามินนะฮะ คืออันไหนพวกท่านไม่พอใจก็เงียบๆไว้นะฮะข่มใจไว้นะฮะไม่ต้องใช้คำพูดที่ไปต่อว่าหรือว่าด่าหรือว่า เสียดสีหรือว่าอะไรก็แล้วแต่หรือว่าแซะหรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะเพราะพวกท่านไม่รู้นะฮะแอดบอกเลยว่าพวกท่านไม่รู้นะเพราะพวกท่านไม่มีข้อมูลนะพวกท่านมีข้อมูลเพียงแค่ที่เขาพูดออกมานะแต่ว่าข้อมูลหลังบ้านพวกท่านไม่มีนะว่าเขาทำอะไรยังไงตารางงานเป็นยังไงอะไรอย่างนี้นะ ซึ่งถ้ามาถามแอดทำไมแอดไม่บอกล่ะแอด แอดไม่บอกฮะมันเป็นหน้าที่ของแอดที่แอดจะไม่บอกฮะแค่นั้นเองไม่มีอะไรมากฮะแอดไม่บอกฮะ แอดไม่จำเป็นต้องบอกทุกเรื่องให้ลูกเพจรู้นะฮะไม่จำเป็นนะมันเป็นความลับนะฮะมันเป็นเรื่องบางเรื่องที่เขาไม่บอกแล้วกันนะฮะ ไม่ต้องตามสืบนะว่าแอดเป็นใครนะแอดเป็นคนธรรมดาคนหนึ่งแล้วกันนะฮะ แอดเป็นคนธรรมดาคนหนึ่งเนาะ แล้วก็อยากจะบอกว่าดีใจกับทุกๆท่านนะเห็นทุกท่าน กลับมาดีใจมีพลังนะมันถือว่าเป็นพลังบวกนะที่ทุกท่านได้รับชมรับฟังนะการกลับมาของ สาวกามินเนี่ยถือเป็น นิมิตหมายที่ดีนะที่ทำให้ทุกๆท่านเนี่ยหลายๆคนเอาเป็นว่า FC หลายๆท่านเนี่ยคือมีพลังในการทำงาน มีเรื่องราวให้ติดตามในแต่ละวัน บอกเลยว่านับตั้งแต่วันนี้นะไปยาวเลยนะแอดขอไม่บอกว่าจนถึงตอนไหนเลยกันนะบอกเลยว่ายาวมากๆนะที่เรื่องราวทุกๆท่านได้เจอเนาะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเรารอติดตามรับชมรับฟังแล้วกันนะฮะ แล้วก็วันนี้นะอากาศค่อนข้างร้อนนะฮะอากาศร้อนมากๆนะสำหรับพี่ๆท่านใดนะทำงานกลางแดดเนาะอย่าลืมนะดูแลสุขภาพนะดื่มน้ำเยอะๆนะฮะ ดื่มน้ำกันเยอะๆนะเพราะว่ามันช่วยได้เยอะนะฮะ แล้วก็วันนี้นะฮะบอกเลยว่า เอาเป็นว่ารอติดตามแล้วกันนะเพราะว่าเรื่องราวต่างๆเนี่ย บอกเลยว่าไปในทิศทางที่ดีนะซึ่งหนุ่มแน็กชาลีตอนนี้ก็คือกลับมามีไฟสีหน้าท่าตาท่าทางต่างๆเนี่ย การแสดงออกการรอยยิ้มนะต่างๆจริงๆก็มันจริงๆมันแสดงออกมาก่อนหน้าแล้วนะฮะ เพื่อนๆอาจจะไม่ได้สังเกตเนาะแต่ว่าแอดก็รู้อยู่แล้วแหละ เขาแสดงออกนะไม่ว่าจะเป็นสาวกามินหรือว่าหนุ่มแน็กชาลีเนาะ เขาแสดงออกมาทางภาษากายหลายๆท่านอาจจะไม่ได้สังเกตเนาะ แต่ว่า ถ้าสังเกตดีๆเราจะรู้นะว่าเขาไม่ได้ไลฟ์คู่กันก็จริงนะมันเป็นเหตุผลส่วนตัวของเขาแล้วกันนะซึ่งแอดจะไม่บอกเนาะว่า ว่าทำไมนะเขาแบบเขามี story เขามีเรื่องราวเขามี บทความหรือว่าเนื้อเรื่องที่เขา ต้องการจะดำเนินต่อไปนะสำหรับหนุ่มแน็กชาลีเนาะเขาเป็นคนที่ค่อนข้างลึกลับนิดนึงนะฮะอาจจะเป็นคนพูดตรงๆแรงๆนะฮะเป็นคนพูดตรงๆแรงๆแล้วก็อาจจะแบบ ใช้คำพูดแบบไอ้นี่นิดนึงแต่ว่าตอนนี้เขาก็ค่อนข้างที่จะ ระมัดระวังคำพูดของเขาเองแล้วเนาะ หลายๆอย่างนะไม่ว่าจะเป็นคำหยาบเอ่ยนู่นนี่นั่นเอ่ยคำสบถต่างๆเนาะเขาค่อนข้างระวังนะ แล้วตอนนี้คำพูดที่มันกระทบกระเทือนคนที่เขารักอย่างสาวกามินเนี่ยเขาจะ ระวังนับตั้งแต่วันนี้อาจจะใช้คำว่า ระวังหรืออาจจะไม่มีอีกเลยนะเพราะว่าเขาน่าจะหัวแตกฮะต่อไปฮะเพราะว่าตอนนี้เรื่องราวเนี่ยมันเข้มข้นขึ้นไปอีกระดับแล้วนะฮะ ความหวานที่แอดเคยเกริ่นไว้แค่ 200% มันอาจจะน้อยไปนะอาจจะเป็นแบบ 500% หรือว่า 1,000% เลยนะฮะ เรื่องราวจะกลับมาเข้มข้นแล้วก็ สำหรับฝ่ายการตลาดบริษัทต่างๆนะแอดบอกเลยว่าตอนนี้คือ เขาเรียกว่าตารางงานเข้มข้นมากๆแล้วกันนะรอติดตามกันได้เลยฮะเตรียมตังค์ในกระเป๋าของพวกท่านไว้เลยนะบอกเลยว่ามีเยอะมากๆนะให้พวกท่านได้ช็อปนะเตรียมตัวกดได้เลยนะแอดก็เตรียมไว้เหมือนกันนะซึ่งแอดก็สั่งมาหลายอย่างแล้วเหมือนกันนะเพราะว่า ราคามันดีมากๆนะตอนที่เขามีโค้ดให้เนาะ ในช่วงที่เขาไลฟ์แล้วกันนะฮะ เอาเป็นว่าวันนี้แอดมาฝากเรื่องนึงแล้วกันนะการใช้คำพูดเนาะการใช้คำพูดการพูดคุยเคารพและก็ให้เกียรตินะฮะศิลปินที่เราชื่นชอบนะ ไม่ว่าจะเป็น หนุ่มแน็กชาลีหรือว่าสาวกามินเนาะใน พื้นที่บางที่ที่เขามีการพูดคุยที่มันไม่ดีก็อยากให้เพื่อนๆถอยออกมานะไม่ต้องไปติดตามเนาะไม่ต้องไปรับฟังนะ เพราะว่าแอดเข้าไปฟังหลายๆที่เนี่ยก็คือจริงๆเขาไม่ได้มีข้อมูลเลยเขาแค่แอดก็ไม่เข้าใจนะว่าเขาออกมาพูดทำไมทั้งที่เขาไม่มีข้อมูล อาจจะส่วนหนึ่งคือหนุ่มแน็กชาลีเขาไม่ฟ้องร้องไม่อะไรอยู่แล้วนะแต่ว่าอย่าลืมนะ ถ้าเมื่อไหร่ที่คุณไปพาดพิงเขามากๆหรือว่าพูดในสิ่งที่มันไม่เป็นจริงถ้ามันเกิดการฟ้องร้องกันขึ้นมาเนี่ยเขามีหลักฐานนะพวกคุณเนี่ยเตรียมตัวนะฮะเขามีหลักฐานนะ เตรียมตัวนะอย่าไปนะอย่าไปพูดอะไรที่มันไม่จริงนะคุณไม่มีหลักฐานคุณอย่าไปพูดเนาะจะดีที่สุดนะฮะ การใช้คำพูดด่าทอการใช้คำพูดหยาบคายแอดก็อยากจะให้ระมัดระวังนะอย่าไปแซะอย่าไปว่าเขานะฮะเราไม่รู้เราก็อยู่ในพื้นที่ของเรานะฮะ เขามีบท ที่เขาเขียนไว้ว่าเขาจะทำดำเนินเรื่องยังไงต่อไปนะฮะอยู่ในพื้นที่ของเราอยู่ในเก้าอี้ของเรานะฮะแอดยังอยู่ในพื้นที่ของแอดเองเลยนะแอดไม่ก้าวก่ายนะเรื่องบางเรื่องต่อให้แอดรู้แอดก็ไม่บอกนะฮะ ปล่อยให้เขาดำเนินเรื่องแล้วก็ให้เขาเฉลยของเขาเองนะมันไม่ใช่หน้าที่แอดที่แอดจะต้องไปบอกทุกๆเรื่องนะฮะ ไม่จำเป็นนะฮะไม่จำเป็นแอดรู้ว่าลูกเพจอยากรู้นะฮะเอาเป็นว่าวันนี้แอดขอมาพูดคุยแค่นี้ก่อนแล้วกันนะฮะเดี๋ยวเรารอติดตามเรื่องราวต่างๆในอนาคตได้เลยนะบอกเลยว่า สนุกแน่นอนฮะแล้วก็ หวานเจี๊ยบแน่นอนนะฮะโอเคเดี๋ยววันนี้แอดขอตัวลาไปก่อนนะขอบคุณทุกท่านที่รับชมรับฟังนะขอบพระคุณมากๆครับผม สำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย